ถนนดินกับเสาไฟกินนารีอ่ะ งดงามมาก แผ่นดินที่งดงามโอ้ my god เหลือเชื่อ เดี๋ยวห้องกัปตันไปหาแมวดีกว่า ช่วยด้วย กดกระโดดออกไม่ติด <laughs> ถึงตายเลยถึงตาย <laughs> ใครมันคิดว่าแมวจะโซนตรงนี้วะปกติแมวมันไม่โซนนะปกติแมวไปที่อื่นแล้ว แกมันมาทำไมวะ เฮ้ย ไออาร์ตมึงมาทำไมเนี่ยโอ้โหไร้ประโยชน์สิ้นดีกูเหลือเชื่อ เอาว่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนไออาร์ตมันกูว่าแล้วไออาร์ตจริงด้วยระเบิดมันเลยไอเนี่ยโอ้โหมึงเลิกเล่นระเบิดเลยนะอาร์ตนะกูขอร้อง เลยจริง ขอสายตายาคมๆขอสายตายาคมๆเฮ้ยอยากเจออ่ะอยากเจอแมวครับอยากเจอแมวครับอยากเจอแมวจังเลยครับมาเลยครับมาเลยครับโอ้ยจบครับ ช่วยด้วย ไม่ได้เล่น อ้าวคุณคิดเอาหามาเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดวาพีชีพไอ้ชีพระเบิดวาพีชีพโอ้ my god ไอ้ชีระเบิดวาพี ชีพ
A mouse has been caught.
โอ้โห แม่งมีระเบิดวาพีชีพด้วยโอ้ยมันน่ากลัวชิบหายจริง <laughs> เวรีกูดเฮ้ย ช่วยด้วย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 คุณบูม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสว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 ย ว้ายไม่สวยอันเนี้ยโอ้ยกำลังลำมันๆเลย เฮ้ย เอ้ยขี้โกงไอ้เจี๊ยบขี้โกงโอ้เจี๊ยบไม่ขี้โกงมากโอ้ช็อตนี้แม่งเจี๊ยบชัดๆไอ้เจี๊ยบขี้โกง โอ้ยสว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 ย เฮ้ย คุณคิดเกินว่ะช็อตนี้คุณคิดไม่เกินไปจริง เฟมีเมนบอร์ด Z490 เหลือตัวหนึ่งอ่ะมีใครอยากได้ไหมขายราคาพิเศษ
The mice have picked up some cheese.
สวย สวย <laughs> โคตรแรงโอ้โห โอ้โห ว้าวไอ้ยาวยาวบอกเลยยาวแน่ ยังไม่หายค้างครับแต่ว่าเล่นต่อไป ฮึบเฮ้ย
A mouse has been rescued.
เรียบร้อย สวยระเบิดใครวะ <laughs> ระเบิดใครเนี่ยโอ้ดีเกิน โอเคสวย
A mouse has been rescued.
สวย สว ย
A mouse has
เฮ้ยโอ้ top form อ่ะตานี้โอ้อย่าง top form อ่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นมาช่วยครับเดี๋ยวรอโยนมุมโกงเดี๋ยวรอโยนมุมโกง อันนี้โดนแน่นอนนะ เรียกมุมโกง เรียบร้อย มุมโกงมุมโกงเป็นมุมโยนโล่บูทที่แบบโอกาสโดนสูงมากครับ เฮ้ยกูโดนต้มไอ้เหี้ยกูโดนต้มโอ้ my god เกินไปเกินไป เออสวย <laughs> มันไส้มันไส้โดนต้มอ่ะผมโดนต้มอ่ะ
The mice have picked up some cheese.
โอเคไวเลยไวเลยแมรี่มา สวย
A mouse has been rescued.
<laughs> สวย เรียบร้อยเรียบร้อย
A mouse has been rescued.
ขอบคุณรัชยาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ A mouse has been rescued.
thank you
A mouse has been
เรียบร้อยเลย โอ้สงสารแมรี่อ่ะสงสารแมรี่จับใจดีหรอ <laughs> ก็ผมเฟรมก็หาคุณคิดไม่เจอตอนแรกเฟรมก็เพิ่งเห็นคุณคิดออนไอดีลองนี่แหละครับ อาร์ตอย่าลากมาทางกูอาร์ตเยี่ยมมากขอบใจมากอาร์ต นะ หาเรื่องให้กูจริงๆ ยาย เยี่ยมมากเฮ้ยเฮ้ยแมวมาแมวมา เฮ้ย ปุ๊บ ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อยโห โอ้โห sense พี่ดีฟิว sense พี่ดี เล่นยากว่ะเล่นยากว่ะมุมนี้มันเล่นยากว่ะ
A mouse has been tied to a rocket.
ตา ยไม่ทัน โถ่เอ้ย ฮึบยายวิชาพิฆาตสวยสวยสวยวิชาเก้าอี้ไงวิชาเก้าอี้ไงฟิวมันเป็นสูตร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  สุดยอด วู้ ว้ายฟิวมันเก่งเกินโอ้โหมันยิงแมวใส่กลางอากาศกูเหลือเชื่อ กูเหลือเชื่อโอ้โหมึงใจดีด้วยนะมีใจดีด้วยยากจะตีพี่ยังเร็วอีก10 ปีฟิล ไงดู step จุกซะก่อนดูเอวดูเอวดูเอวด้วยเรามันเอวคนละชั้นเรามันเอวคนละชั้น นะพี่น่ะมันเอวของพี่มันเอว3ชั้นเอวแบบหมู3ชั้น มันไม้ตีหนูโดนจะทีมเลย ไอ้อาร์ตเดินไปเล่นกับแมวละหุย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  เกือบแล้วเกือบแล้ว ฮ่า สวย มาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้ว เฮ้ยแมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมันต้องงงแน่เลยรู้ได้ไงรู้ได้ไงอ้าวเหี้ยตกยกกูเกลียดโอ้โห โอ้โหไอ้ตั้งนานไม่ชกมึงมาชกตอนนี้กูเหลือเชื่อ เล่นก้อนนี้สิเพื่อน โอ้โหกูเกลียดมึงมากๆมึงจะชกตอนไหนก็ได้ป่ะไอ้เหี้ยโอ้กูเกลียดมึงว่ะ เฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆละแปลกๆละเออเฮียกูว่าแปลกๆละแปลกๆละกูว่าแปลกๆละ กูว่าแปลกๆละ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแปลกๆละไอ้เหี้ยกูว่าใช่กูว่าใช่ กูว่าใช่ มากนะกูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่มึงให้เกียรติพี่ได้นั่งก่อนแต่ว่า
A mouse has been caught.
ไงไอ้ก็เราช่วย สุดยอด
A red cheese has been pushed through.
ว้าวอาร์ตกระโดดช่วย
A mouse has been caught.
มาว่ะการเล่นระดับอาร์ตการเล่นระดับอาร์ตมาละการเล่นระดับ art player การเล่นระดับอาร์ตเมซิ่งทุกคนการเล่นระดับอาร์ตเมซิ่งมาละ อาร์ตเมซิ่งเอ้ยอาร์ตเมซิ่งเต็มหน้าเลย เต็ม 10ให้อะไรเต็ม
A mouse has been caught.
10 ให้อะไรผมอยากรู้อาร์ตเมซิ่งนะ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ